สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้โอ้โห ภาษาอังกฤษมาเต็มอะนะ แปลว่าอะไรเอเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะใครที่รู้แล้วก็รู้ ใครยังไม่รู้ก็ปรบมืออะจะปรบมืออะไรเอ มันเรื่องอะไร Paris is calling again อะไรอะเอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปารีสเรียกหาแล้วค่ะ คืออะไรเอ ก็วันนี้สิคะมันมีงานของน้องออมเนอะไปโรดโชว์เกี่ยวกับภาพยนตร์แต่งมังที่พารากอน แล้วคราวนี้ไม่ใช่น้องออมที่โป้ยโป้ยโป้ยนะคะ ไม่ได้ออกมาจากปากน้องออมเลย แต่ออกมาจากตัวแม่ตัวมัมค่ะ ก็คือแม่ก้อยนี่เองนะคะอ่ะมาดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
แม่ อยากกินมาการองที่ฝรั่งเศส แม่รอนะเดี๋ยวไปอีก โอเค โอ้ยจริงเหรอเมื่อไหร่เมื่อไหร่ แม่ spoil มากปารีส ไหนอ่ะ นู่นลิฟต์นู่น
เห็นไหมคะ ก็คือแฟนๆถามแม่ก้อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก้อย spoil มาว่าสิ้นปี สิ้นปี เอก็ได้ยินไม่ค่อยชัดนะเสียงมันดังมาก แต่เขาบอกกันว่าสิ้นปีนี้ไปปารีสอีกครั้ง แต่แม่ก้อยไม่ได้บอกนะว่าไปในโอกาสอะไรยังไง ไม่รู้ ไม่รู้นะคะแต่ว่าแฟนเอก็ลองไปดูซิ inter fan เขาว่ายังไงกัน เขาระบุไปเลยว่าเดือน9อ่ะ นะเอก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดือนกันยายนไม่รู้ว่าใครรู้มาบอกหน่อย เอได้ยินแม่ก้อยบอกแค่ว่าสิ้นปี นะคะแต่ inter fan ท่านหนึ่งนะ ท่านหนึ่งนะ อย่าเอาเป็น นะ ก็แค่เขาพูดมาเราก็ฟังไว้อะค่ะเขาบอกเดือน9เขาพูดว่ายังไงก่อนเขาบอกอย่างนี้ เขาบอกเมื่อไม่กี่วันก่อนนะมันมีทฤษฎี1 บวก 1เท่ากับ3จำได้ป่ะใครไม่ได้ไปดูคลิปนั้นอ่ะนะคะย้อนกลับไป1 บวก 1ปกติมันเท่ากับ2ใช่ไหมคะโดยปกติที่เรารู้กัน หลิงกับออมเนี่ย1กับ1นะคะแต่ละคนเนี่ยต่างมีดีอยู่ในตัว อยู่แล้วในแต่ละคน นะคะแต่พอหลิงมาบวกกับออมปุ๊บเนี่ย มันผลลัพธ์ที่ได้มันทวีคูณค่ะมันปุ้มป้ามเลยนะกลายเป็น3เลย ไม่ใช่แค่2มันกลายเป็น3คือ superpower นะคะเขาบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะมันมีทฤษฎีหลิงออมคือคำจำกัดความของ1บวก1เท่ากับ3ใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะชื่อคลิปก็คือ1บวก1เท่ากับ3เลยแสดงว่าคือหลิงกับออมเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วเมื่อต่างคนต่างอยู่คือต่างคนก็ต่างแข็งแกร่งอะ power อยู่แล้วแต่พอหลิงกับออมมารวมกันเท่านั้นแหละระเบิดระเบ้อคือ powerful ทรงพลังนะคะ ตอนนี้ที่รู้สึกทึ่งไปหมดก็คือ เนี่ยลูกสาวเพิ่งจะกลับมาจากปารีสเดี๋ยวบินไปอีกแล้วในเดือนกันยายนเขาระบุกันยายนเลยนะ เขาบอกอุ้ย ลูกสาวมาได้ไกลขนาดนี้แล้วหรอ แม่คนนี้ขอร้องไห้ปลาบปลื้มอยู่ตรงนี้เลยจ้าคือแบบ ดีใจทึ่งไปกับน้องๆแต่ต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเดือน9จริงๆนะคะเพราะ ข่าวที่ออกมาจากแม่ก้อยก็คือแค่ปลายปีนะแต่เดือน9ไม่รู้มาจากไหนใครรู้มาแชร์กันหน่อยนะคะ จริงเหรอเธอหลิงออมจะได้กลับไปปารีสอีกแล้วเหรอนี่เดือน3ก็อีกแค่ครึ่งปีเองนะบินกลับไปอีกแล้วนะคะอินเตอร์แฟนท่านนี้ไม่รู้ไปได้รับข่าววงในจากไหนบอก yes ก็คงจากแม่ก้อยแหละแต่ไอเดือน9เนี่ยสิประเด็นมันอยู่ที่เดือน9จริงเหรอนะเขาบอกจริงเหรอเธอรู้ได้ไงอะนะคะ เขาบอกว่าแม่ก้อย spoil แม่ก้อย spoil <laughs> กลายเป็นแม่ก้อยโบ๊ะบะแล้วค่ะนะวันหลังอยากรู้อะไรอย่าถามน้องออมแล้วน้องออมตอนนี้ไม่ค่อยแล้วนะไม่ค่อยโป๊ะแล้วไปโป๊ะที่แม่ก้อย เนื่องในโอกาสอะไรเธอ Fashion Week หรือว่าการเป็น Dior BA คะโอ้พระเจ้ามันยิ่งใหญ่มากคือยังคาดเดากันอยู่ว่าจะกลับไปปารีสครั้งเนี้ยเนื่องในโอกาสอะไร Dior is calling LingOrm ด้วยไหมไม่รู้ใครเป็นคน call LingOrm ให้ไปปารีสคะใครรู้ข้อมูลตรงนี้มาบอกหน่อยได้นะเขาบอกว่าโอ้โห brand ambassador ระดับโลกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะบอกหออะไรนะเธอว่ายังไงนะ นั่นสินั่นสิเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเราขอเชิญ LingOrm ไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ล่องเรือในแม่น้ำแซนทานอาหารที่แองเจลิน่าคาเฟ่ไปเที่ยวพระราชวังแวร์ซายกินหอยทากเที่ยวชมปารีสให้เต็มที่บางทีอาจใช้เวลาด้วยกันสักสัปดาห์หรือ2สัปดาห์แล้วไปกันแค่พวกเขา2คน ได้ไหมอะเธอประมาณว่าจินตนาการสุดหรูว่าเขาไปฮันนีมูน โอ้ no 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 เสียงพี่หลิงมาเลยค่ะโอ้ no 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 นะคะไปทำงานนะคะแต่ว่าถ้าจะติ่งเที่ยวด้วยไหมอาจจะเป็นไปได้เพราะว่า รอบนี้ไปน้องทั้งสองไม่ค่อยได้เที่ยวนะน้องบอกแบบว่าตารางงานแน่นมาก ไปปุ๊บทำงานเสร็จกลับปั๊บเลยนะแต่ครั้งเนี้ยไม่แน่แล้วเดือน9ก็ย่างเข้าฤดูอะไรอ่ะน่าจะใกล้ๆใกล้ๆหนาวอีกแล้วป่ะ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะไดใครรู้บ้างเดือน9นี่ฤดูอะไรคะมันจะโรแมนติกไปอีกแบบเลยนะก็คือให้ผ่านพ้นฤดูร้อน summer ของฝรั่งเศสไปแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยเหรออากาศกำลังเย็นสบายอะไรเงี้ยเฮ้ยอากาศดีเนาะ อ่ะเป็นอะไรมารอลุ้นกันละกันนะคะใครรู้บอกข่าวมาหน่อยอยากรู้เหมือนกันไปในฐานะอะไรเนื่องในโอกาสอะไรและเดือน9ใช่ไหมอันนี้เป็นจุดสังเกตนะ อ่ะถัดมามาดูลุคน้องออมกันหน่อยค่ะวันนี้นะคะไปที่พารากอนนะเพื่อไปเนี่ยแหละค่ะเรื่องแต่งมั้งตกลงใครไปดูมาบ้างเห็นบางท่านไปดูมาแล้วบอกตลกใช่ไหมนะเขาบอก ชอบมากเลย inter fan บอกชอบมากเลยที่น้องออมอ่ะมักจะแต่งตัวสไตล์ใหม่ๆไม่ซ้ำเลยอ่ะโดยเฉพาะแว่นตา นะในลุคนี้คือดูดีมากเขาบอกน้องออมแต่งตัวเก่งกางเกงก็สวยแว่นตาก็งาม นะคะก็คือนะเป็นไอดอลสาวท่านหนึ่งอะค่ะ <laughs> เขาบอกนางรู้ว่าเจเจชอบลุคคนใส่แว่นนั่นเอาเข้าไปก็จริงนะแต่แว่นลุคนี้สวยนะคะดูแปลกตาดีใช่น้องออมจะมีอะไรแปลกใหม่อยู่เสมอแล้วก็ให้ได้ว้าวแล้วหน้าน้องก็เก๋อยู่แล้วก็นะแต่งอย่างนึงก็เปลี่ยนไปอย่างนึงแค่ใส่แว่นทรงเปลี่ยนไปนิดนึงก็หน้าเปลี่ยนอีกแล้วก็ต้องยกให้เป็นความดีความชอบนะเพราะอย่างเนี้ยวงการแฟชั่นน่าจะชอบเพราะว่า มันดูไม่ซ้ำอะมันดูไม่น่าเบื่อ นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวเองนะ ทีนี้มาต่อกันเรื่องอะไรเดี๋ยวดูซิ เห็นช่อดอกไม้ใน งานแต่งมังนี่ไหมฮะช่อดอกไม้ช่อเงินบูเก้นั้นก็ยังส่งตรงมาจากทางแม่จีนบ้านเดี่ยวน้องออมอีกนะก็บอกดีใจจังเลยที่แบบ น้องออมได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าใครเห็นนะในงานนะคะที่พารากอนวันนี้ก็เป็นช่อเงินจากส่งตรงจากบรรดาแฟนๆชาวจีนเขารวบรวมส่งมาให้อยากรู้ไหมว่าตอนนี้ standee น้องหลิงน้องออมเขาเอาไปทำอะไรกันนะด้อมม่วง inter fan บอกจะบ้าตายแล้วด้อมนี้ยังดีอยู่ไหมต้องการคุณหมอบ้างไหมคือแบบ บ้องบ้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเมนเลย <laughs> เอ้านะเนี่ยพาไปปฏิบัติพัดวีเอาไปนอนอยู่บนเตียงเดียวกันอะทุกเวอร์ชั่นมีมาแล้ว นะ แฟนๆชาวจีนบอกนับถือเลยคือแบบแต่แฟนชาวจีนบอกว่าถ้าฉันได้ฉันก็จะเอาไปอย่างนี้แหละ หลายคนสงสัยว่าเอาน้องหลิงน้องออมขึ้นเตียงนอนห่มผ้าห่มอย่างดีแต่ตัวเจ้าของห้องจริงๆตัวแฟนด้อมไปนอนอยู่บนพื้นข้างล่างใช่ไหม ไม่มีผ้าห่มแบบนอนหนาวให้หลิงออมได้นอนอุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาบอกถ้าจะบ้าไปใหญ่แล้วด้อมนี้แต่ชอบไม่ชอบและนี่แหละคือเสน่ห์ของด้อมนี้คือแบบ นะ เมะบองบองคนหนึ่งเอ๊ะเอว่าใครอ่ะนะคือมันฮาฮาดีนะอย่างเงี้ยมันต้องที่เอบอกไงทุกความสัมพันธ์นะถ้ามีเสียงตลกนำมันก็จะอย่างนี้แหละมันจะอยู่กันนาน ไม่ต้องไปอะไรมาก นะ ยังไงต่อยังไงต่อเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแบบเมาส์กันขำๆคือตื่นเต้นอะอะไรเพิ่งกลับมาจากปารีสเอาอีกแล้วหรอเอาอีกแล้วหรอนะอ่ะมาถึงทฤษฎีสามเหลี่ยมกันบ้างอะไรอะเอก็นับปกไงนะคะ triangle method วิธีการสามเหลี่ยมอะไรเอใครรู้บ้างคะใครเคยได้ยินบ้าง คืออย่างนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปเห็นภาพนี้กันมาภาพอะไรเอเนี่ยค่ะ สังเกตอะไรไหมสองรูปนี้ ไม่เหมือนกันนะคุณให้จับจ้องสังเกตอยู่ที่สายตาใครให้สังเกต สายตาน้องออมค่ะ สายตาน้องออมคือเนี่ยเขาบอกน้องออมกำลังใช้ triangle method กับพี่หลิงอยู่อย่างนั้นเหรอ เธอกำลังใช้วิธีนี้ไปด้วยทุกที่เลยคือ everywhere ทุกที่ที่น้องหลิงคุยกับน้องออมอะไรอย่างเงี้ยน้องออมก็จะชอบใช้อย่างเงี้ยเล่นสายตาถ้าพูดอย่างนี้ภาษาไทยเล่นสายตาเป็นแบบสามเหลี่ยม ยาวไปหน่อยมะฝรั่งเขาเรียกสั้นๆว่า triangle method ใครรู้บ้างคะมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะตอนแรกเอก็ไม่รู้หรอกแต่ก็ไปหามา ชาว inter fan เองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วว่าเธออะไรเธอฉันไม่เคยได้ยิน วิธีนี้มันคือ จะพูดยังไงดีล่ะ มันเป็นเรื่องทางจิตวิทยานะน้องออมอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวหรือ น้องออมอาจจะเคยเรียนการแสดงเอเชื่อว่า เวลาเรียนการแสดงอ่ะเอว่าตรงนี้เขามีสอนนะเพราะเอเห็น ในละครหรือว่าในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศก็ตามหรือในไทยมีวิธีการนี้เอว่ามีสอนในโรงเรียนการแสดงให้เอคิดนะแล้วน้องออมคงไปรู้ตรงนี้มา คืออะไร triangle method นะคะวิธีสามเหลี่ยมก็คือการสบตา นะคะ การสบตาคู่สนทนาแสดงให้ เขารู้ว่าเรารู้สึกแบบโอเพนกับเขาเลยนะแบบเปิดเผยเลยเป็นการแสดงความรู้สึกทางสายตาแบบเร้าร้อนที่สุด นะคะตัวเราเองอ่ะอาจจะไม่รู้ตัวเวลาเรามองคนที่เราชอบใช่ป่ะแต่ตาของเราเวลามองเขาจะเป็นในลักษณะสามเหลี่ยมเลยนะคะสามเหลี่ยมคือยังไงรู้ไหมสามเหลี่ยมแบบคว่ำนะ คือฐานน่ะมันจะอยู่อย่างนี้มันจะลากตาเรานะลองสังเกตดูนะแล้วลากตามเอไปด้วยก็ได้ตานะ ลากตาจากซ้ายไปขวาให้จินตนาการว่าพี่หลิงหรือน้องออมอยู่ตรงหน้าเราอย่างนี้แล้วก็ลากจากซ้ายไปขวาก็คือเรามองตาน้องหลิงน้องออมแล้วลากจากซ้ายไปขวาแล้วจบลงที่ปาก <laughs> เขาบอกวิธีการนี้คือมันคล้ายๆกับ เป็นการสำรวจความน่ารักของคนที่เราชอบด้วยแล้วก็เป็นวิธีการสื่อสารน่ะสบตาซ้ายไปขวาแล้วจบลงที่ริมฝีปากก่อนจะมาหยุดที่ตาซ้ายอีกครั้งมันเป็นการเซ็กซี่มากเลยนะใช่เอเคยเห็นพวกดาราเวลาเขาเล่นบทเซ็กซี่อะไรเขาจะมองอย่างเนี้ยอ๋อมันคืออย่างนี้นี่เองคือเรื่องพวกนี้จะเรียกสั้นๆว่าวิธีบริหารเสน่ห์ก็ได้นะ แต่คุณต้องมีเคมีต่อกันก่อนนะไม่ใช่ว่าเราชอบเขาเขาไม่ชอบเราไปมองอย่างนี้นี่เขาอาจยิ่งเกลียดเราก็ได้นะเราต้องเช็คก่อนนิดนึงว่าเขา เขามีเคมีอะไรบางอย่างเหมือนที่เรามีกับเขาไหม ถ้าเขามีแล้วก็แบบนะ เรามองเขาอย่างนี้ไม่ยังไงก็ยังเขาต้องรู้สึกอ่ะเขาต้องรู้สึกได้อ่ะอาจจะเสียวสันหลังวาบอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเออะไร นะอ่ะเราก็มาเรียนรู้กันนิดนึงละกันเอเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้แล้วแต่ถ้าหลายท่านยังไม่รู้ก็เนี้ยค่ะลองฝึกดูเอฉันจะฝึกวิชานี้ทำไมคุณก็บอกแล้วไงเรื่องการบริหารเสน่ห์เป็นสิ่งจำเป็นนะหน้าสวยหน้าหล่อยังไม่เท่ากับคุณมีเสน่ห์เลยเอแต่ฉันว่ามันไม่ใช่นะอันนี้มันเหมือนแบบมันเอาไว้ใช้กับคู่รักปะมันก็จริงนะคุณจะไปมองเพื่อนคุณอย่างนี้เพื่อนมันคงเตะคุณให้อ่ะ อะไรอะเอแต่ว่าเขาสังเกตว่าน้องออมมักจะใช้วิธีนี้กับพี่หลิงเสมออะใช่ใช่น้องออมเหมือนกับชอบสบตาแล้วก็มองให้ทะลุจากดวงตาของน้องหลิงทะลุเข้าไปถึงหัวใจของพี่หลิงเลยชอบมองแบบจะกลืนกลินยังไงกลืนกลินอะไรล่ะกลืนกินยังไงก็ไม่รู้สายตาน้องออมอะนะคะ ก็ยังไงล่ะ ก็ไม่ยังไงอ่ะก็ ดีไหมดีดีไหม ก็ ถ้าคนที่เราชอบทั้งคู่เขาทำให้กันก็โอเคนะก็โอเค ก็แล้วแต่นะ ดีไหมล่ะทุกคนว่าดีไหมอ่ะมันก็ แต่ถ้าคุณสังเกตดารานักแสดงวงการบันเทิงเขาทำกันเยอะนะ ก็เป็นอะไรที่ ก็ลองดูแล้วกันต่อไปเวลาเราเจอน้องหลิงน้องออมเราก็ลองดู จริงไหมว่าน้องออมอ่ะชอบส่งสายตาสามเหลี่ยมคว่ำให้กับพี่หลิง เอเห็นนะก็ใช่นะเขา in detail มากนะที่เอบอกพวก inter fan พวกเนี้ยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้เดี๋ยวมาจบกันตรงนี้ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะขายอะไรคะมีอะไรมาขายอีกคะน้องออมเอาผ้าขนหนูมาขายฮับแต่ว่าคุณต้องสั่งซื้อทางเมืองจีนเขานะเป็นมินเนี่ยนอันนั้นนะคะเป็นคอลเลกชันของ ผ้าขนหนูและนะเซตหนึ่งเอเห็นคร่าวๆก็มีเซต A เซต B ตามปกติไม่ถึง1,000 บาทไม่ถึง1,000 บาทนะคะใครสนใจลวดลายน่ารักเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าทางจีนเนี่ย เขาจะแบบว่า10 นาทีผ่านไปขายได้1 ล้านผืนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันใน moment นั้นละกันถ้ามีเดี๋ยวเอจะเอามารายงานให้นะคะวันที่10 มีนาคมดีเดย์ของน้องออมผ้าขนหนูนะเอาล่ะคลิปนี้ก็เอามาเบาๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านถ้าอยากจะซื้อของ Shopee ยังไงก็จิ้มใต้ล่างลิงก์ A ได้เลยนะถ้าเป็นเดสก์ท็อป นะคะคอมพิวเตอร์ก็จะอยู่ทางด้านมุมซ้ายล่างนะคะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือก็คลิกเข้าไปเลยที่คำว่าเพิ่มเติมหรือว่า more นะคะแล้วมันจะมีลิงก์สินค้าเข้าลิงก์ Shopee ไปเลยค่ะแล้วคุณก็จะเห็นสินค้าหลากหลายให้เลือกสรรได้เลยนะคะเอาล่ะเอ hardcore จังเลยอ่ะขอประทานโทษนะขอเวลาขายของนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีมีตังใช้นะคะสุขภาพแข็งแรงมากๆสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญนะคะรักษาสุขภาพกันให้ดีนะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ